นี่เป็นสุดท้ายในชีวิตที่เราจะได้กินของ Windtaste นะ
ครั้งแรกค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้เชี่ย
แนะนำมา
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายพ่ออ้น เมื่อกี้ผมเห็นพี่แอบปั๊มกาแฟอยู่ในรถอ่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่า
โอ้โหรีบปั๊มอย่าเลยปั๊มกาแฟทางนู้นให้หมดแล้วก็มากินกาแฟเพื่อนเงี้ยเหรอ ใช่ป่ะ
เปล่าไม่ใช่
โดนนะลูก
เออให้มันไปให้มันไปให้มันไป ให้มันไปให้มันไป
นี่แหละ ทำคอนเทนต์มาแล้วถ้ามาอยู่แล้วทำอะไรบ้างโอ้ยเฮียเสียงกล้องเลยวะ
เนี่ยเอาอีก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 ไม่พอไม่พอ
นี่คืออะไรครับ
เพื่อนทำอะไรอ่ะเอางี้ดีกว่า เพื่อนมาทำอะไร
นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
นั่นแหละดิ
โอ้หมดแล้วเนี่ย
หรือว่ารถพี่มันดีพี่หนูเขาก็เลยอยากลองดูว่า ผมว่ามันคุ้มมันสุดแล้วนะ สุดเลยที่ซื้อไปแล้วได้ลองรถอะไรเงี้ยสวัสดีกล้องหน่อยฮะอันนี้ท่านประธานสวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นแรงบันดาลใจของฟินสโตนยับไปดับไปดู พื้นเนี่ยนะฮะตอนนั้นอย่างนี้ครับ
นี่พี่เอาเท้าลากเบรกมาใช่ไหม
ใช่ ลากเบรกเลย เฮ้ยแต่มันเฮ้ยต้องลองว่ะอาจารย์ต้องลองใส่
ลองยังไงนะเฟือกกูเต็มขาเนี่ยเราไม่ได้มาเกี่ยวกับร้านเขาเลยนะเราเหมือนนัดกันมาเฉยๆอะผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่เอา KTM เข้ามาเป็นคนแรกของประเทศไทย นี่คือตำนานอีกหนึ่งคนนะพี่เจอตำนานแล้วนะ โอ้ดูตัวเล็กไปเลย <laughs> ตัวเล็กไปเลย
พี่ยุทธนั่งก่อนพี่ยุทธนั่ง
ต้องตอบว่าอย่างนี้มันได้หมดเลย
โจ
ครับ
ร้านเขาขายกาแฟนะ
อันนี้คือเรียกว่าเรามา drip ให้คนขายกาแฟกินเราส่งมอบความสุขให้เขา โดยการ drip กาแฟให้เขากินอุปกรณ์ผมเป๊ะนะวันนี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นบนโลกว่าอาจจะมีความนู่นนี่นี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะ ผมเชื่อว่าความเป็นอ้นอ่ะอ้นแม่งต้องเดินต่อเพราะว่าวันนี้เขาอยู่กับแบรนด์ Windtaste ในช่วงเวลาที่เขาหมักบ่มในความรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียวันนี้กูเป็นตัวตนกูอ่ะก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเขาจะเป็นยังไงเป็น special อีกตัวนึงครับรบกวนอนุญาตดมนิดนึงนะฮะตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ได้กระเด็น
ตัวนี้
เดี๋ยว น้ำกระเด็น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 ร้านเขาขายกาแฟ
ไม่เรา
แต่มาบดกาแฟให้เขา
ไม่เป็นไรฮะวันนี้ special
โคตรหยามเลยออกมาเปิดร้านกาแฟหน้าร้านเขา
ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่บอมพี่บอมคิดเหมือนผมไหม
หยามเลยอ่ะ
กาแฟพี่บิ๊กพี่หยาม
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยผมไม่ต้องมาโยนกูเลย
พี่บิ๊ก
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามา drip กาแฟหน้าร้านกาแฟผมนะครับ
แล้วนี่คือ
ไปทุกที่ฮะเขามั่วบ้านงานไปเรื่อยเพลงฮิปฮอปที่ Whiny Whiny I miss your mon you know what's mean it's time to crazy โง่ๆง่ายๆก็20ก็บูมก็40แล้วก็ทิ้งไว้ ให้พวกคายกงคายการอะไรธรรมชาตินี่ภาษากาแฟเราไม่รู้นะแต่เรารู้ว่าเราคิดว่าวันนี้เหมือนการพรมน้ำให้มันรู้สึกว่าเฮียวันนี้ก่อนจะโดนน้ำที่มันมีความแรงก็คือปล่อยฝอยน้ำให้มันเรียนรู้หลังจากนั้นแล้วก็โอเคได้เวลาแล้วก็วินเวียน
นี่เราวนครั้งที่เท่าไหร่พี่
นี่ทักษิณาเล่ารอบที่3เรากำหนดว่าวินเวียนสรีระวินเวียนวินเวียนและศีรษะวินเวียนอวินอวินนยายอวินอวินเวียน แล้วเราก็เติมไปรายละเอียด แต่ทุกอย่างเนี่ยน้ำอุณหภูมิ 94 เราจะไปจบกันที่ประมาณ 75 ซึ่งเชื่อว่าโคนลิ้นและปลายลิ้นน่าสัมผัสได้ ตอนนี้นาที 40 แต่นาที 40 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้จัก soft compound ของยาง ผมเชื่ออย่างนี้ว่าต้อง run อย่างน้อยสัก 30 กิโลนะ
เราไปขี่เรื่องรถได้ไง เราอยู่กับกาแฟอยู่
เพราะว่ากาแฟกับยางเหมือนกันถ้าความร้อนสะสมที่เหมาะสมแล้วเนี่ย soft compound ของยางหรือว่าตัวสารตั้งต้นของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมาขยี้ออกมา
พี่โจวันนี้เอามาให้ 3 ตัว ผมก็เลยรู้สึกว่า วันปิดร้านเพื่อน แต่พี่โจมาชงกาแฟนี่ก็ โคตรแจ๋วเลย ผมรู้สึกว่าได้อยู่นะ Windtaste
แล้วพี่ทักมาแป๊บผมก็โทรกลับ ผมยังไม่ฟื้น
นานๆทีโอเค บ่อยๆไม่ดี คนเขาจะ ไม่ชอบเรา บางทีความสุขเรามีได้นะแต่ว่าอย่าไปรบกวนคนอื่นเขา
อันนี้คือ life coach คนหนึ่งของผมเลยนะ ผมเชื่อว่ามันได้นะ
คือเบ็ดเสร็จแล้วชีวิตนี่แม่งของเราก็จริงนะแต่ว่าถ้ามันไปคาบเกี่ยวกับชีวิตของคนอื่นเขาก็ต้องดึงไว้หน่อย
ร้านดาวหมด
จะปิดแล้ว ร้านปิดวันนี้ครับ
โบมันไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้โหพี่อากาศน่าขี่มากเลยขี่ดิกูยังขี่เลย
ไม่กรมธรรม์จะได้ทำงานนี่อ่ะ
โบไอซอนไม่ได้มาเรื่องงานปิดร้านนะ มันมาส่งมอบรถให้กู
ผมไม่ต้องซื้อรถแล้วพี่หนูซื้อผมก็สบายใจ
นี่ครับ Your Spirit Your Soul ครับเชียร์นัวเนียทั่วเอเชียกับฟรองเดีย
เราไม่เคย insert รองเท้ามาก่อนเลยนะ
ใช่ไม่ปกติเราไม่ค่อยกล้ามอง
ตอนนี้กำลังรอฟ้าเปิด
ทำไมอะพี่ทำอะไรอะ
จะถ่ายรูปหน้าร้าน เอาจี๊ปมาจอดแล้วก็ถ่ายหน้าร้าน
พี่จ้างผมถ่ายไหมทำไมเราต้องขี่รถไกล
การขี่รถไกลๆ คร่าวๆนะผมสรุปในมุมมองของผมคือการค้นหา เพราะว่าไอสิ่งที่เรามีอยู่ หรือถนนที่เรามีอยู่รอบๆเนี่ยเส้นทางที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถ สร้างความตื่นเต้นหรือสร้างความสุขให้เราได้แล้ว เราก็เลยจะต้องค้นหาสถานที่ใหม่ๆนะผมว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเป็นส่วนที่ สร้างความตื่นเต้นเนาะ คือถ้าไปแล้วมัน น่าเบื่อไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย มันก็เป็นทริปที่ดีแต่ว่ามันอาจจะแบบจำไม่ได้ คือทุกคนคาดหวังทริปที่ดีหมดนั่นแหละ แต่ว่าเรากำหนด อนาคตไม่ได้เนาะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเจอวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะจากเดิมที่เราใช้ชีวิตปกติเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์แม่งก็อย่างเหมือนเดิมพอเราได้ออกไป ออกจาก comfort zone ไปสู่อะไรที่แตกต่างอะไรที่แปลกใหม่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรากล้าที่จะไปเจอสิ่งอะไรที่เราไม่คิดไม่ฝัน อาจจะเจอสิ่งที่ดีก็ได้อาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ แต่ว่าก่อนหน้าที่ถึงจุดนั้นเนี่ยเรามีแรงที่จะออกไปทำแล้วทัศนคติแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนความเชื่อมั่นมันจะเร่งปฏิกิริยาการคบกัน สมมติว่าคุณคบกับเพื่อนคุณไปเรียนกันทุกวันเนี่ย6 ปี กับการไปขี่มอเตอร์ไซค์กัน6วันเนี่ยไปขี่มอเตอร์ไซค์6วันเนี่ยสนิทกว่าเพื่อนที่รักกันมา6 ปีนะ
พี่สุเคยพูดไว้ว่าถ้าแปลเป็นไทยสำหรับผมนะเขาเคยบอกว่าอยู่บ้านก็เหงาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกซะอะไรประมาณนี้ โอ้โหเซ็นเซอร์ให้ด้วย
นี่คือพระเอกของงานครับ
พระเอกของงานครับอ้นมัน ประทับใจมากนะพี่ยุทธมาด้วยแล้วพาผมมาด้วยอะ
Windtaste เนาะ นี่มันระดับตำนานแล้วนะ
มันเป็นแหล่งวัยรุ่นที่เจอกันเหมือน คนขี่รถมาเจอกันที่ทำไมต้องเป็น Windtaste ทำไมต้องเป็นทุกนี้ที่นั่น อ้าวก็ Windtaste ก็คือ Windtaste ของผม
ไม่พี่คือต้องพูดอะไร
ผมลงของผมก็เรื่องของผม
พูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้
ตัวเองคืออะไร Windtaste คืออะไร
อ๋อครับเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบรนด์หนึ่งแล้วกัน เป็นแบรนด์หนึ่งที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับไลฟ์สไตล์ camping อะไรพวกเนี้ยรวมๆกันนั่นแหละ มันก็คือ Windtaste นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็ ประมาณเนี้ยเท่าที่เห็น มีกาแฟ มีคาเฟ่ มีที่ hang out ของเพื่อน
จริงๆแล้วผมชอบคำว่า Windtaste อย่างหนึ่งนะมันตรงกับอุดมคติผมที่ว่า คือ เราอะได้แค่รสชาติของสายลมแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของสายลมเราไม่เคยเคลมมันเป็นความรู้สึกเฉพาะสำหรับคนขี่จริงๆนะ
วันเนี้ยมันไม่ได้เหมือนว่าวันสุดท้ายที่เราจะมาอยู่เราแค่แบบรู้สึกว่า Windtaste
มันก็แค่เป็นการเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งของ Windtaste ไม่ใช่เป็นจุดจบของ Windtaste ยังไงผมก็ต้องทำแบรนด์อันนี้ต่อไปแหละ แต่แค่ว่ามันมี เหตุการณ์หรือช่วงเวลาหนึ่งที่เรามันต้อง move ต้องขยับขยายอะไรก็ว่าไปเนาะก็คิดไว้หมดแล้วแหละ ก็รอดูแล้วกัน
จริงๆแล้วมันก็เหมือนการเดินทาง คุณอ้นก็ออกทริปโดยการเนี่ยมาเปิด Windtaste เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เสมือนการ ออกจาก comfort zone ของตัวเองมาเปิดร้านมาลองอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะ work out หรือไม่ work out ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ทำนะ
จริงๆมันก็ ยังวงเวียนอยู่กับ กลุ่มคน เพื่อนฝูงวงการก็ยังเจอกันตลอดนะครับแค่ไม่มีที่มาพบกันแค่นั้นเอง
เราคิดถึง Windtaste
ฮะ
เราคิดถึง Windtaste
ครับ
เอาจริงๆเราคิดถึง Windtaste เราแค่รู้สึกว่ามันแค่วูบหนึ่งที่หายไป
คนทุกคนเนี่ยสามารถสัมผัส ความสุขและรสชาติของสายลมได้ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน คนอาจจะมองว่าการขี่มอเตอร์ไซค์มันคือทุกสิ่งนะเพราะจริงมันไม่ใช่ทุกสิ่ง มันเป็นแค่บางสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตรงนี้นะครับร้าน Windtaste ตรงนี้
เขาบอกรุ่นพี่โรงเรียน
เดี๋ยวเราต้องขยับขยาย move ไปที่อื่นนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่า ตรงไหน
แล้วแต่สายลมจะพาเราไป
ใช่ครับ
คิดถึงนะอ้น
ครับ ไว้เจอกันไว้เจอกัน
วันนี้เราก็ Windtaste ครับ
วันสุดท้ายครับ
วันสุดท้ายใช่วันสุดท้ายที่ Windtaste ที่นี่อยาก บอกอะไรกับ มนุษย์ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณที่ถึงกัน ที่มาอุดหนุนมาสนับสนุน Windtaste นะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ